โทษนะครับขายจังไดครับปลากดย่าง
ขีดละสามสิบบาทครับ
ขายจังไดครับปลารสนี่ครับ
ปลาล้นนี่ถุงละร้อยครับนี่ครับ
อ๋อนี่นี่ครับปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเนื้ออ่อนแห้งครับพี่น้องครับ ปลารสนี่ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าร้อย
ปลารสแห้งห้าร้อยครับปลาอีหยังครับเนี่ย
ปลาแก้วค่ะ
ตัวนี้ปลาแก้วถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ร้อยจ้า
สี่ร้อยเออปลาไหลนอครับเป็นวงๆเนี่ย
แปดพันร้อยจ้า
อ๋อแปดแผ่นหนึ่งร้อยบาทโอ้ผมสนใจครับพี่น้องครับโอ้นี่พี่น้องนี่ละหนังกบครับพี่น้องครับโอ้
แม่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพาทุกท่านมาดู ตลาดขายสินค้านะครับเป็นพวกปลาแห้งหรือของกินต่างๆเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปเดินชมบรรยากาศนะครับภายใน ตลาดขายปลาแก่งสะพือกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่มาดูกันนะครับปลาหมองแรกนะครับคุณผู้ชมอันนี้ปลาอีหยังครับนี่ท่าพ่อ
ช่อนย่างครับ
ปลาช่อนย่างบ่ครับ
ครับผม
อ๋อตัวนี้เลยครับเนี่ย
อันนี้ปลากดย่าง
ปลากดย่างบ่ครับ
ครับผม
โทษนะครับขายจังไดครับปลากดย่าง
ขีดละสามสิบบาทครับ
ขีดละสามสิบบาทถ้าเป็นโลนี่ก็สามร้อยเนาะสันเนาะ
ครับผม
อ๋อตัวนี้เลยครับตัวปลาช่อนนี่เลยครับ
ปลาช่อนนี่ขีดละห้าสิบครับ
ขีดละห้าสิบอืมแพงแพงกว่าหน่อยนึงเนาะครับแม่นบ่
แพงแพงกว่าหน่อยหนึง
โอ้ปลากดนี่ตัวใหญ่แห้งเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นแม่นแรงมันมาจากทางไหนครับปลากดใหญ่ๆ
พระเจ้าก็เฮ็ดมาส่งกลุ่มแม่บ้านประเทศมาส่ง
อืมกลุ่มแม่บ้านในพี่บูลนี่บ่ครับ
ครับผม
โอ้ปลาแม่น้ำมูลที่ครับสันนี่
น้ำมูลน้ำโขงเขื่อนสิรินธรครับหลายหมอง
โอ้ ครับอืมนี่แหละครับคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆเลยครับตลาด มองนี่เขาเอิ้นตลาดเอียงก่อนครับเนี่ย
ตลาดของแกงสะพือครับ
ตลาดแก่งสะพือเนาะตลาดแก่งสะพือนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเอาละครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวผมสีผ้าทุกท่านนะครับไปย่างเบิงผลนะครับทั้งในแหละครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาเบิงกันนะครับคุณผู้ชมครับในถุง เป็นปลากดย่างนะครับแล้วก็นี่ปลาปลาเนื้ออ่อนย่างนะครับบางนี่ปลาเนื้ออ่อนย่างแล้วก็ปลาหลด ปลาหลดย่างครับโอ้ของ เป็นพวกอาหารการกินเป็นปลาแห้งนี่เยอะนะครับคุณผู้ชมครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับตลาดแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับ โอ้สวัสดีครับ
ครับ
อ่าขออนุญาตหน่อยนะครับเด้อ
ครับผมมาแล้วครับ
อือหือนี่ปลารสนี่ขายจังไดครับปลารสนี่ครับ
ปลาล้นนี่ถุงละร้อยครับนี่ครับ
อ๋อนี่บ่ครับนี่ถุงละร้อยนี่อยู่นี่นี่บ่
อันนั้นมันสามร้อยห้าสิบครับ
อ๋อถุงหนึงนี่บ่ครับ
ครับผม
อ๋อแต่ขันร้อยหนึงก็สิน้อยกว่านี่เนาะ
ครับผม
อันนี้สามร้อยห้าสิบเนาะนี่
ขีดละร้อยครับ
อืมอันนี้สามร้อยห้าสิบเพิ่นว่านะครับปลารสแห้งนะครับคุณผู้ชม เหมาะสำหรับกับเอาไปทอดนะครับโอ้กินข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวห่อนๆครับตัวนี้ครับปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเนื้ออ่อนแห้งครับพี่น้องครับ ตลาดแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมที่น่าสนใจที่น่ามาย่างนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับไปย่างเบิงทางในกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งของกินกันตั้งปีครับพี่น้องครับ อืมตัวนี้กล้วยทอดวะครับเนี่ย
ค่ะเป็นกล้วยน้ำว้าสุกทอดธรรมชาติบ่ใส่น้ำตาลจ้ะ
โอ้กล้วยน้ำว้าสุกธรรมชาติทอดไม่ใส่น้ำตาลนี่บ่ครับทอดให้เบิ่งเห็นเห็นนี่เลยบ่ครับเนี่ย
จ้า
โอ้คุณผู้ชมมาเบิ่งครับวิธีการ ทอดกล้วยของเพิ่น สุดยอดเลย โอ้น่าสนใจครับคุณผู้ชมนอกจากกล้วยทอดแล้วมีอีหยังแน่นอนครับทั้งนี้
นอกจากกล้วยทอดก็มีเผือกจ้ะมีเผือก้เค็มเผือกหวาน
โอ มีเผือกทอดนี่บ่ครับตามนี่
จ้าตามมา
อืมน่าสนใจครับพี่น้องอันนี้ถุงละเท่าไหร่เนาะครับนี่แบบนี้
สามห้าสามถุงร้อยจ้า
สามห้าสามถุงร้อยนะครับคุณผู้ชมเพิ่นว่า นี่แหละครับพี่น้องครับน่าสนใจครับตลาดแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวมายางชมตลาดกันนะครับพี่น้องครับ นอกจากขายปลาแล้วนะครับเพิ่นกสิมีขาย เป็นเสื้อผ้านะครับเป็นเสื้อผ้าเป็น ของใส่แบบบ้านๆนะครับเป็นหมวกเป็นหนังสติ๊กเป็นโอ้ยมีหลายอย่างนะครับพี่น้องครับ มีสินค้าหลายๆอย่างที่น่าสนใจน่าเดิน น่ายางชมนะครับพี่น้องครับ อ้าวมาเบิ่งปลากันโอ้ยน่าสนใจครับพี่น้องอืมปลารดนี่ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าร้อยจ้า
ปลารดแห้งห้าร้อยนะครับนี่เลยครับปลาอีหยังครับเนี่ย
ปลาแก้วค่ะ
ตัวนี้ปลาแก้วถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ร้อยจ้า
สี่ร้อยเออปลารดนี่ห้าร้อยนะครับคุณผู้ชมปลาแก้วนี่สี่ร้อย นี่เลยครับถุง จังสี่เลยครับถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงหน่อยถุงละร้อยจ้า
อ๋อถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้น่าสนใจครับพี่น้อง โอ้หนังกบก็มีด้วยนี่
แม่นค่ะ
อืมนี่ครับทอดแก้มเราครับพี่น้องครับหนังกบ โอ้น่าสนใจครับพี่น้องครับนี่ปลาเขาเรียกปลาอะไรนะปลาวง
แม่นแต่ปลาเนื้ออ่อน
นี่ อืมปลาเนื้ออ่อนเป็นวงแล้วก็ปลาเอียงครับตัวนี้นี่
ปลาขาวจ้า
ปลาขาวน้อยบอกครับเป็นวงวงนี่ขายจังใดเนาะครับเป็นวงวงนี่
แม่น แปดพันร้อยจ้า
อ๋อแปดแผ่นหนึ่งร้อยบาทโอ้บ่
แม่นค่ะ
บ่แพงเนาะครับเนาะราคาเนี่ย
ค่ะ
สุดยอดเลยนี่โอ้เป็นตะกินข้างนั้นเลยครับพี่น้องครับ
แล้วเบิ้งจ้าเดี๋ยวหนูลดให้
โอ้
แล้วเบิ้งของเล่นก็มีแล้วสิลดให้พิเศษ
อืมเดี๋ยวไปยางเบิ่งข้างหน้ากันนะครับพี่น้องครับ อ่ะไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับโอ้ตลาดนี่น่าสนใจครับพี่น้องครับโอ้นี่พี่น้องนี่ละหนังกบครับพี่น้องครับโอ้เป็นตาสนใจแห้งครับพี่น้องนี่ปลาเนื้ออ่อนแห้งๆตากแห้งเอาไปทอดครับพี่น้องทอดกินกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอดมากนี่ ผู้ใดมากินปลาแห้งๆเด้อพี่น้องเด้อมาเลยครับตลาดแก่งสะพือนะครับพี่น้อง อยู่ตลาดแก่งสะพือนี่เป็นตลาดอยู่ริมแม่น้ำมูลของอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอ่ามาดูทางนี้ครับ อ่าสวัสดีครับ ขออนุญาตเบิ่งปลานี่นะครับเด้อ
และค่ะเบิ่งเลยจ้า
อ่านี่ครับคุณผู้ชมนี่บ่ครับราคาตามติดไว้นี่บ่ครับ
แม่นนะจ้า
อ่านี่ราคาตามติดไว้พี่น้องนี่ตรงนี้มีกี่ตัวหนึ่ง สองสามสี่ห้ามีห้าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชม
ลดได้อยู่จ้ะ
เออเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าลดได้อยู่นะครับพี่น้องครับ
เหลือร้อยหนึ่งเลยค่ะ
นั่นเพิ่นว่าเอาร้อยหนึ่งไหมค่ะเพิ่นใจดีเพิ่นลดให้นะครับพี่น้อง
ใจดีอ่ะรถไถเลย
โอ้ปลาหมึกก็มีพี่น้อง
ปลาหมึกก็มี
อือมีทุกอย่างเลยป่า
ปลาหมึกกะม่วน
สุดยอดเลยบ่มีแต่อีหยังเกาะ
บ่มีบ่มีหยังมีวัตถุอย่างเขาทุกอย่าง
มีบ่ทุกอย่างของกินเนาะ
บักบกยังมีนะคะ
โอ้บกบกก็มีบ่ครับ
จ้า
โอ้แม่ค้าเดี๋ยวถามแม่ค้าก่อนเด้อพอดีผมขันผมเอาคลิปไปลงเพจเพิ่นมักสิถามหาแต่เบอร์โทรแม่ค้าอยู่เลยอยากติดต่อแม่ค้าขายออนไลน์แน่บ่
ขายอยู่ค่ะลูกสาวขาย
สม เออสมมุติว่ามีลูกค้าโทรหานี่แม่ค้าก็ส่งให้ได้อยู่แม่นบ่ครับ
ส่งได้ค่ะส่งทัวเลยทัว
อ่าเดี๋ยวผมสิได้ผมสิขอเบอร์แม่ค้าเด้อ
ค่ะเอาปะคะ
อ่าเอาครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนี่เดี๋ยวสุดท้ายผมสิเอาเบอร์โทรแม่ค้าให้คุณผู้ชมนะครับเพราะว่า
จ้า มีมีป่ายอยู่ค่ะนี่
อ่า ครับมีมีมีหลายครั้งนะครับที่แอดมินเนี่ยไปตลาดแล้วก็เห็นปลาแบบนี้มีแต่คนถามนะครับว่าอยากได้เบอร์แม่ค้าเพิ่นว่าอ่านี่แม่ค้าเพิ่นเอาเบอร์ให้แล้วครับเอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ซื้อว่าจังไดก่อนร้านน้อง
ร้านน้องออย
ร้านน้องออยเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์สี่
จ้า
แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก หกนี่บ่ครับ
จ้าแม่นจ้า
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับโทรสั่งได้ไหมค่ะเพิ่นส่ง
โทรสั่งได้ได้จ้ะ ส่งให้ทั่วหมดเลยค่ะ
ส่งเคอรี่ทั่วประเทศเลยเนาะครับเนาะนี่แหละครับนี่แหละเอาร้านน้องวุฒิบ่ครับนี่คือเขียนไว้
ค่ะแม่นจ้ะ น้องพุทธค่ะมีลูกชาย
อ๋อลูกชายแต่ว่าอันเบอร์โทรเดียวกันบ่ครับครับนี่
อันสาว อันเดียวกันค่ะ
อ่าลงท้ายด้วย
อันนี้คนละเบอร์ค่ะเบอร์ลูกชายเบอร์
อ๋อคนละเบอร์แต่เบอร์แม่ค้านี่เบอร์นี่เนาะเบอร์นี่
ค่ะแม่นจ้ะ
อ่าโอเคเอาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวยางไปชมกันต่อนะครับพี่น้องครับไปเบิ่งตลาด ตลาดแก่งสะพือนะครับพี่น้องครับตลาดขายปลาแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ตลาดนี้ขายปลาแห้งหลายมากๆนะครับพี่น้องครับเบิ้งครับคุณ อือหือสุดยอดเลยครับพี่น้องน่าสนใจครับ
มันมันน้ำหนักเท่ากันเลย ชิมหัวได้ด้วยค่ะ
เอาละครับพี่น้องครับผมเปิดผ้ายางต่อนะครับส่วนมากกะสิ
กล้วยเบรกแตกหวานธรรมชาตินะคะแวะชิมมังกรได้เลยค่ะ
อ่า กล้วยเบรกแตกนะครับพี่น้องคนขายกล้วยเบรกแตกนะครับทั้งนี้
จ้าหวานน้อยหวานกลางหวานมากลองชิมได้
ส่วนมากนี่สิเป็นขายปลาแห้งครับกล้วยเบรกแตกนะครับพี่น้องตลาดนี่ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับป้ายแก่งสะพือนะครับคุณผู้ชมนี่เห็นป้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับ ป้ายแก่งสะพือครับ นี่แหละครับตลาดที่ผมพาทุกท่านย่างชมเนี่ยก็คือตลาดแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับสุดแล้วครับพี่น้องครับผมย่าง พาชมตลาด แก่งสะพือนะครับกับสุดมองนี้ครับพี่น้องทั้งหมดก็จะเป็น สวนสาธารณะนะครับเป็นร้านอาหารให้คนมา สั่งอาหารกินนะครับบริเวณนี้ก็คือแก่งสะพือนะครับพี่น้องครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมสิพายางไปเบิงนะครับบริเวณของแม่น้ำมูลแก่งสะพือนะครับ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องหันถึงแก่งสะพือแล้วครับติดแม่น้ำมูลนะครับพาชมตลาดแล้วพามาชมแม่น้ำมูลต่อนะครับพี่น้องครับ นี่คือบริเวณของแม่น้ำมูลช่วงนี้น้ำก็ลดแล้วครับพี่น้องครับนี่ จะมีชาวบ้านเพิ่นมาหาปลานะครับพูนอยู่ฝั่งผลเห็น นี่ครับบริเวณของแก่งสะพือนะครับ แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเอาละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ